ไอ้สัตว์ผีทะเลสาบ ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาจากน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูฉลามดูฉลามตรงกลางนี่มันมีครีบมึงเห็นปะ
เห็นกูว่านก
ไม่ใช่มันว่ายอย่างนั้น
ไม่มีฉลามหรอกมีเขาลงเรือกันอยู่
อันนี้มันทะเลเธอ
เอ้ยทะเลเหรอ
ไม่ใช่เลก
บ้านนอก
เธอไปเร็วกี่โมงเนี่ยหิวข้าวด้วย
มา
เก็บขยะ
ไม่เอาเกลียด
ไอ้เหี้ยชอบทำประเทศชาติเสียชื่อมึงชอบทิ้งขยะรอบห้อง
อ่ะงั้นมึงแดกเข้าไปมึงแดกเฮ้ยเฮ้ยเขาโทษตาเลยสัตว์
สันดาน มึงก็ไปรับดิ
ไม่เอาตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟ
คาวากุชิโกะ station
ต้องมาซื้อตั๋วรถบัสที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถบัสไปลงสถานที่ที่หนึ่งแล้วก็นั่งรถไฟต่อหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นรถไฟอีกต่อหนึ่ง
คือมึงพูดเหมือนว่าคนเขาจะมาฟังมาเที่ยวตามมึงอะมั่วขนาดนี้ใครจะมาเที่ยว
อันนี้คือสิ่งที่เราจะกินรอรถไฟนะคะในอีก15 นาทีที่เราจะขึ้นน่าอร่อยอยู่นะทุกคนอันนี้ของที่รูบี้กินนะคะฮอทดอกฮอทดอก ฮอทดอกถึงจังหวัดสุโขทัยแล้ว
สุโขทัยที่อะไรนครสวรรค์
อ้าวเหรอ
เรานั่งจากโตเกียวเนี่ยมาที่
เกี่ยวที่อะไรล่ะ
ไม่ใช่
พูดที
มาจาก
มาจากมิชิมะ station ละแล้วอันเนี้ยลงมาลงที่ไหน
ใช่ ก็มิชิมะ station ไงลงที่มิชิมะ station
แล้วจากมิชิมะไป station ไปที่ไหนต่อ
ไปมิซูมิชิต่อฮอนด้าโตโยต้า
ได้
เป็นไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้นอนมา กลิ่นเข้มมากแล้วดูดิปากอ่ะมันไปไหน
ทาลิปมันไง
ดูดิดูปากดิ
ทาลิปมัน
ทำไมถึงทาขึ้นมาบนหนวดขนาดเนี้ย
แล้วตอนนี้มันแห้งมันแตกก็เลยทา
พูดรอบที่สองนี่นะคะทุกคนรถไฟมาแล้ว นี่คือชินคันเซ็นเลยใช่เธอของแท้เลยปะอยากขึ้นมานานแล้วว่าเขาบอกว่าเร็วมากมันเร็วแค่ไหนอยากลองนั่งดูเร็วเร็วเร็ว นี่นะคะทิ้งขยะให้ลงค่ะ เอาลงมาจากรถทัวร์ ตอนนี้นะคะเราได้เปลี่ยนสถานีรถไฟกันเพราะว่าเมื่อกี้หลง คือนั่งไปแล้วคือทุกคนเขาลงหมดแต่ว่าเราก็นั่งอยู่เพราะคิดว่ายังไม่ถึงใช่ป่ะแต่ความจริงคือมันต้องเปลี่ยนคันเว้ยนี่คือเปลี่ยนคันแล้วเนี่ย ระหว่างทางนะคะก็จะมี เหมือนคล้ายๆกับเร่ขายของอะมาขายเรานะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่คิดว่าน่าจะน่ากินที่สุดคือตอนแรกซื้อมานะว่ามันจะอุ่นๆค่ะที่ไหนได้เย็นเจี๊ยบ
โออิชิ
อร่อยเหรอ
ไม่ใช่โออิชิ
เอาปลาดีกว่า ปลาจ้า กินไม่ได้ นั่งรถไฟมาทั้งวันเนี่ยเพื่อมาโอซาก้า อยู่ตรงใจกลางเมืองเลยก็คือสามารถที่จะเดินช้อปปิ้งอะไรได้เพราะว่าเหตุผลที่เอาตรงนี้เพราะว่าไม่ไหวแล้วอะทุกคนแบบที่ผ่านมาคือเหนื่อยมากเหนื่อยกับการย้ายต่อไปคือไปไหนคือไม่ควรย้ายที่พูดจริงๆเพราะกระเป๋ามันหนักมากขอไปล้างพระส้นตีนก่อนตอนนี้เหม็นมากมันอับมากทั้งวันอะเนาะเปลี่ยนชุดดีไหมขอคิดอีกทีก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านโอมา ซาเกะเรียบร้อยแล้ว 18,000 เยนประมาณ เฮ้ยก็แพงอยู่ แต่เดี๋ยวจะรอดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ เชฟดีมากทุกคน ก็ดี ก็ดีละอุ๊ย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแท็กซี่แล้วนะคะ อุ๊ย <laughs> สภาพตอนนี้รู้สึกจมูกปลอดโปร่งมากคือบอกให้ฟังเมื่อกี้ขึ้นรถไปเหม็นเต่าอ่ะ
ปวดหัวเลย
เป็นกลิ่นเต่าแบบกลิ่นเต่าแบบของแท้ 100% กูเห็นเขาขับท่านี้ เนี่ย กินรสธรรมดาทั่วไปก็เบื่อแล้วเนาะ
ก็เลยเคยเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเดินสวนมะนาว
<laughs>
ต้องบอกว่า location ดีมากๆไปนวดปะนวดนี่ไม่ได้เหรอ
เหมือนทะลึ่ง
อยากให้รีวิวหรือเปล่าตอนนี้สิทธิ์ก็ขายด้วยเหรอ
เออเขาป่วยปะเอานี้อันนึงค่ะ เอานี้อันนึงค่ะ ขอ100 พอสะพานกุริโกะสิ่งที่ยังคงเป็นความสงสัยอยู่ก็คือสะพานนี้มันมีอะไรหรอ
ประวัติของป้ายกุริโกะป๊อกกี้ก็คือสมัยที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพจัด โอลิมปิกอ่ะกินป๊อกกี้ก่อนไปวิ่งแข่งแล้วกลับมาได้รับเหรียญทองเขาเลยทำป้ายไฟเชิดชูไว้ให้
เออว่ะเป็นนักวิ่งจริงด้วยแบบกล้ามใหญ่มากแล้วเกี่ยวอะไรวะไฟมันเปิดตลอดปะ
ก็พอผู้ชายคนนั้นเขาหลับใช่ไหมไฟก็ดับ
ผู้ชายคนนั้นหลับ เอามึงไปเถอะ <laughs> กูไม่เชื่อมึงแล้วนี่นะเป็นต้นตำรับของยี่ห้อเป็นแบบว่าเค้ก ชาร์ตทีสเอ้ยไม่ใช่ ชีสทาร์ตเลยนะคะเขาไม่ให้กินที่นี่แล้วเขาให้ take off กลับบ้าน take out take me out หรือเปล่าคิวใกล้ถึงแล้ว ดูหน้าคนขายสิอุ้ยน่ากินสรุปในนี้มันทำผู้หญิงปะ
ทำไมอ่ะเป็นไง
ก็ในนี้มันมีแต่ผู้ชายอ่ะคนทำก็ผู้ชายลูกค้าก็ผู้ชายผู้ชายทุกคนอ่ะ
ก็เลยตีเนียนพากูมาอีสัตว์เป็นไงบ้างทำผม
กำลังไปหาร้านใหม่ <laughs> ได้หัวกู <laughs> ก็บอกเขาว่าเอางุ้ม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 อย่างเงี้ยเอารูปให้เขาดูด้วยอ่ะผู้ชายที่ไทยเขาก็ทำผมเป็นนะเว้ยแบบช่างร้านช่างบางคนเขาก็เป็นผู้ชายก็ทำได้อ่ะคือยังเปียกอยู่เลยอ่ะ นี่ได้มาแล้วทุกคนชาอูหลงนะคะ300 เยนเลยนะรู้ยัง อ่ะประเดิม หน้าเมือกมากคือหน้าตอนนี้แหกมากคือมันแห้งจริงๆแห้งสาหัสสากันคิดกันว่านะจะไปเกียวโตแล้วก็จะไปวัดสี่ที่ซึ่งถ้าไม่ตื่นนี่คือจบเลยนะรูบี้ตื่นอยู่แล้วตื่นกี่โมงอีกเรื่องนึงสัตว์เสื้อเนี่ยไม่ต้องทักเพราะว่าตัวนึงเนี่ยใส่2วันรู้เรื่องคือพยายามจะให้ตื่นประมาณ9โมงเพื่อออกจากบ้าน10โมงเดี๋ยวจะรอดูว่าเป็นยังไงนะคะ บายค่ะ ตื่นสายอีกแล้วเจ้าค่ะไม่เป็นไร ก็ขอให้สวยไว้ก่อนเนาะก็คือจากที่เมื่อคืนนะคะผมมันแย่มากเราก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องมานั่งหนีบเองนะคะเช้านี้ใช้ของตัวนี้เลยที่เพิ่งซื้อมา MOD อันนี้ ตรงนี้ป่องมากเลยอะชุดสีชมพูนะคะกางเกงขาว นี่มันแท้ดูดิทุกคน คือจบมากเลยร้านเมื่อคืนอะโอ้ยเศร้า มื้อเช้าในวันนี้นะคะก็จะกินเซเว่นไก่ทอด <laughs> มันไม่กินไม่เค็มอร่อย
ไม่เอาไม่
โง่มากไม่ยอมกินเอาเป็นว่าอย่าถามว่าจะไปไหนแต่รู้แค่ว่ามันเป็นแบบป่าไผ่นะคะก็คือเรื่องของเรื่องนะคะล่าสุดเดี๋ยวจะบอกให้ฟังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นคือเนี่ยฝนก็ตก <laughs> คือแบบมาจุดไหนที่ต้องฝนตกอะเอาดีๆเมื่อเดินมาสักพักนะคะก็จะเจอกับการเช่าจักรยานนะคะซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไม่พลาดวิสีมือเหมือนสีจักรยานเลยอะเฮ้ยอยากได้สีอย่างนี้มากอะ ก็คือสรุปออกมาเขาไม่แนะนำว่าให้ปั่นจักรยานเขาบอกเดินไปก็ถึงอีสัตว์เราเล่นเขาพูดเพราะเริ่มจะเปลี่ยนใจละจะมานั่งรถละ 4,000 เยน 1,200 2 คนก็คือคนละ600 บาท ต่อมานะคะหลังจากนี้สิ่งที่เราต้องกังวลก็คือว่าเขาจะเข็นเราไหวหรือเปล่าคนเดียวก็น่าจะหนักเขาแล้วนะ
อันนี้กำลังจะเข้าทางแบบบูนะแต่ว่าพอดีว่ารีบหน่อยก็เลยให้เขาลากให้ไม่ได้เดินเอง
<laughs> เหนื่อยสงสารนะไม่ต้องถ่ายเขาแล้วพอเอ็นดูเขาจะจอดเราลงแล้วใจเย็น เออเลิศว่ะเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเข็นเรานะคะกลับไปที่ไผ่อันเดิมแล้วก็เราก็ ลาจากกันตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะไปยืนถ่ายรูปก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะเพราะเรามาช้าแล้วรอบนี้มันปิดประมาณ 5-6 โมงเองวัดก็ไปไม่ทันนะคะ นั่งรถเสร็จแล้วก็ต้องกินทาโกยากิเพื่อให้เข้ากันนะอยู่ญี่ปุ่นของแท้อ่ะจัดไปลูกสาว
เดี๋ยวหกจะเลอะนะเนี่ย
เขาวิ่งให้นะคะทุกคนเพราะเราบอกว่ากลัวแดดจะหมดจังเลยเนี่ยนางวิ่งให้เลยน่ารักเนาะ
ว้าว
แบบต้นไผ่ข้างหลังเต็มมากดูดิ หนาวมากตอนเนี้ย ตอนแรกว่าไม่หนาวนะฝนตกแต่พอฝนตกหยุดตกโอ้โห หนาวโคตร แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไป
Turn right Turn right
กินข้าว
Left is
กดทางอยู่ที่เนี่ยญี่ปุ่นใช่ปะแต่ทำไมคนอะขับทางขวาแต่เกาหลีติดกันเลยแต่ขับทางซ้าย
เพราะว่าเกาหลีเนี่ยได้รับวัฒนธรรมมาจาก จีนคอมมิวนิสต์ที่ขับสาย
ญี่ปุ่นกับเกาหลีอะนะ
อารยวัฒนธรรมมันเข้ามาต่างกันเรียนมาประวัติศาสตร์
กูเชื่อจริงนะเนี่ยทำไงวะนะ
ไม่ได้เรียนหรอกแต่งกี้ เล็บ
<laughs> ตัวนี้อ้วนมากเสื้อตัวนี้บอกเลยว่า เหมือนคนอ้วนอ่ะ ถ้าใครจะไปโตเกียวเกียวโตเอ้ยไม่ใช่เกียวโตมาโอซาก้าก็ออกให้ไวหน่อยอย่าให้เกิน5 ทุ่มนะเพราะรถไฟไม่มีเด้อถ้านั่งรถแท็กซี่ก็ตาลอะแปลนี้
นี่บาร์
เออนี่บานเพราะว่า มันแพงมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็
ไม่เอา สวัสดี นี่ gamgy channel
หมี
โอ้ย
หัวกระแทกกระจก หน้าบูเลยอ่ะ ตี 4ทำมาม่านะคะ ซื้อจากเซเว่นด้านล่างมาตุนไว้อยู่แล้วเมื่อวันแรกที่มา มาม่ายั่วๆจ้า กินเหมือนกันเลย อันนู้นน่าอร่อย
ก็มึงโง่ไงเปลี่ยนอันไปก็เสร็จพอใกล้ๆกับ ตังค์หมดไอ้ห่ากินมาม่า
แล้วจีนจะเก่งไปไหนเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะไปนอนกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ เอาอีกถ้วยเลยป่ะเนี่ย
ฉันหิวฉันหิว
ถือว่าทำได้ดีตื่น 11 โมงตื่น 10 โมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันตอนนี้ ไปกันเร็วนิดนึงจะไม่พูดเยอะ จะไม่พร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้นทาลิปมันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นของซอฟเน่ทริปนี้ใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียว มันจะเป็นแบบงานผิวดีๆเลยแหละ ใช้ห้องน้ำนะคะ ตัวนี้เกลี่ยพวกอันนี้ได้ด้วย ตัวนี้นะคะทาร์ต ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ finish look วันนี้ก็คือจะ แบบแมนๆนิดนึง ลุยๆนะคะ ไปสวนสนุกวานานาวาใช่ที่จะไปในหัวหินนะ
ฮะ ซัตโตรินี
<laughs> ถือว่า Universary นะ
University ก็ไม่มีอยู่ดี
Universary แปลว่าครบรอบ เดี๋ยวเดินก่อนนะหลงแล้วเนี่ย ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เรานั่งรถไฟมาถึง Universary แล้ว ถึง Universal แล้วนะคะทุกคน นี่หน้าตาเป็นงี้ เข้าไปข้างในกันนะคะ ต้องซื้อตั๋วปะวะเดี๋ยวไปขอสอบถามก่อนเนาะ เดี๋ยวบอก มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นเครื่องเล่นนี้กันนะลูบี้นะ เฮ้ยเธอเขาพูดจริงๆ
แล้วถือแก้วน้ำอะไรรอข้างล่าง
เฮ้ยเธอเขาไม่มีเพื่อนเล่น เนี่ยเดี๋ยว
ยืนรออยู่ข้างล่างไง
ไม่เอาต้องเล่น เธอครั้งเดียวครั้งรอบเดียวจบอ้วกก็อ้วกรู้เรื่อง ไม่รู้แหละยังไงก็ต้องให้ขึ้นนะคะ บอกเลยว่าชิวๆ นี่คือการซื้อตั๋วนะคะ จริงๆเนี่ยมันสามารถซื้อผ่านเน็ตได้ แก้มแนะนำว่าซื้อผ่านเน็ตเนาะ เพราะว่าถ้าซื้อตรงหน้าข้างหน้าเนี่ยเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็จะ มีบางอันที่หมดนะคะ เวลาเข้านะคะ ทุกคนต้องสแกน QR code อันนี้
คือมันจะมีให้เลือกบัตรว่าแบบว่า จะเป็นแบบรายวันรายเดือนรายปีอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ก็จะมีให้เลือก Express ก็คือเลือกว่า จะแบบไปแซงคิวเขาหรือเปล่า มั้งนะ
เออ
มันบอกว่ามันบอกว่ามันเร็วกว่าอะไรสักอย่าง
Express ก็คือทางด่วน น่าจะทางด่วน
มันก็จะมีให้เลือกอีกว่าไอ Express เนี่ยมีให้เลือกประมาณ4อันว่ามึงจะ Express ขนาดไหนแนะนำว่าให้ไปดู คนอื่น มึงไม่ต้องมาดูกู
เพราะ
เพราะว่าข้อมูลกูไม่ครบมึงไปดูคนอื่น
เขายังมั่วๆอยู่ทุกคนอะไรเข้ามาก็ยังงงเลยว่าคืออะไรวะเนี่ยมันมีหลายเยอะมากๆทำไมเราต้องเอาหมาจะดีเหรอวะ
นี่ก็น่ารัก
<laughs> อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหเข้าชุดเลยว่ะ
ใครจะเดินกับมึงไอ้สัตว์
ออกมาดูทั้งงานแล้วคนมาเดินกันไม่มีใครใส่แบบกูเลย
เป็นไงบ้างอะลุง อันนี้มินเนี่ยนคนนำขบวนอันนี้ลูกน้อง เฮ้ยไม่ไหวอะเธอเปลี่ยนได้ไหมอะไม่เขาว่าเสือเสือไว้ตอนหลังเหอะ
มันต้องไว้อันแรกดิอันอื่นจะได้ชิวๆ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาถ้าเขามึนหัวขึ้นมาแล้วจะอ้วกเดี๋ยวมันจะหมด
มันไม่มึนหรอก
พักรอบเดียวจบอ้วกก็อ้วกรู้เรื่องมันน่ากลัวมากมันห้อยหัว บอกเลยว่าชิวๆ
ไม่ผมอยากให้ไม่อย่างนี้
นี่คุณดู เฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยลูบี้ถ้าสมมติว่ามันไม่สนุกเราก็แบบว่า เสียวขึ้นมาบอกเลยว่าชิวๆคือไม่ได้กลัวนะแต่แค่หมายถึงว่า ก็แค่แบบว่าเออไม่เล่นดีกว่าไหมหรือยังไง
มีความโลกครับเข้าไปแล้วเอาออกมาฉี่
กลัวฉี่แตกอ่ะแล้วเราก็ไม่ค่อยเตรียมพร้อมแน่เขาให้ถอดหมวก ก็ให้ถอดทุกอย่างนะคะแล้วก็จะมีล็อกเกอร์เก็บไว้ให้อุ๊ยตื่นเต้นอ่ะ เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาไหลเลยอะแล้วก็เขาก็จะมีรูปให้นะคะอยู่ที่ว่าเราอะจะเอาหรือไม่เอาแต่ว่า อันเนี้ยได้เอาราคา 2,500 เยนคือวี่บอกว่าตะโกนตลอดเวลาว่าให้ลืมตาลืมตาซึ่งเราอะหลับตาซึ่งพอลืมอะโอ้โหทุกคนเอ้ยเหมือนลอยอยู่บนกลางอากาศแล้วมันสูงมากจริงๆเอ้ยอยากให้มาพูดด้วยคำนี้แล้วจริงๆน่ากลัวมากว่ากลัวไหมลูบี้
เฉยๆ
เฉยๆใช่มึงดูเฉยๆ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 มึงจะแหกปากอะไรขนาดนั้นวะ ตอบมาดิ
เขาบอกให้เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ enjoy เราก็ต้องกินการกับเขาหน่อยสินี่ก็เฉยๆ
มึงแหกแบบว่าอย่างเงี้ยใครมาเดทนะบอกเลยว่าจบ อย่าพาคู่เดทมาเล่นอันนี้
ยังไม่หายจากไดโนเสาร์ประมาณนี่ประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมงละหลังจากเล่นมึนหัวเลยไม่มึนหรอกไม่มึนหรอกเลยต้องมาร้านนวด
คือเหมือนมันตีขึ้นมาตรงเนี้ยอยากหลับตาแล้วก็ลืมพอลืมปุ๊บรู้สึกมึน
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้น คนเก่งเล่นไดโนเสาร์
รอบเดียวจบอ้วกก็อ้วกรู้เรื่องทุกคนร้านนวดร้านเนี้ยดีมากเลยอะเขามีให้กรอกได้ด้วยว่าเราต้องการจะนวดตรงไหนเป็นพิเศษ
เออ
เธอ
ท้องปวดท้อง
ไหนมึงยังมึงตรงไหนขอดูหน่อย
เขาบอกนวดยังไงบ้างกูก็จะบอกให้นวดอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทุกคนคะโบกไปเลยเฮ้ยอะสูงมันสูงเกินมึงอะลบเลย
มึงอย่าเอ๋อละมึงเอ๋อละหลังขา
มึงอย่าเล่น กูไม่ตลกละ แล้วหัวมึงคิดอะไรอยู่ยิ้มใช่
เธอทำอะไรอะ
จะถามเขาว่ามีหมอนวดแก่ๆไหม Do you have old spa?
มันถึงกับเปลี่ยนหมอนวด
อันนี้คือหมอนวดแล้วมึงดูทุกคนโอ้โหหุ่นดีขนาดนี้คือตอนแรกอะเลือกเป็นแบบนวดตัว แต่แบบพอเจอหมอนวดแล้ว กูบอกเลยว่ามึงนวดได้แค่หัวเท่านั้นแกตีนพูดแค่นี้
Only this แม่เสียดายจัง
มึงใส่แค่ชุดนี้แล้วก็กางเกงขายาวแบบนี้ถอดแค่ถุงเท้ารู้เรื่องแล้วก็เสื้อข้างในไปเอาไปฉี่ตรงนี้แล้วก็รีบกลับมาไม่เกิน2 นาทีนะ
นวดเสร็จแล้ว เป็นยังไง สบายมากไหมเป็นอะไรวะ
คือมันเลือกนวดหน้าใช่นวดหน้านวดหัวนวดเท้า
นี่ไม่บังคับกูนวดแล้วนะบังคับกูเปลี่ยนตำแหน่งนวดแล้วนะ
แล้วรู้ป่าวว่าคือพอตอนแรกก็นวดต่างคนต่างนวดแล้วหน้าไม่ความใช่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเว้ยกูคิดในใจว่าอีถ้าหน้ากูคว่ำเงี้ยกูก็ไม่เห็นดิ
อ่ะแล้วไง
กูก็เลยขอเขาขอนอนหงายพอกูนอนหงายเสร็จปุ๊บกูหันซ้ายไปปุ๊บแม่งนวดอกแม่งนวดอกอยู่นอนแก้ผ้าเขานวดอก
เธอใส่ เธอทำอะไร เธอทำอะไร
มึงจะมีอะไร เดี๋ยวมึงจะโดน
มันปิดหัวนมอยู่
กูเห็นกับตาเลยอะว่ามันความคำอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ามันนวดแผนไทยมันก็นวดหน้าอกอ่ะ
แล้วกูเห็นนะว่ามึงอะทำหลับตาแต่มึงไม่มีเสียงกลปกติมึงหลับมึงต้องกล
อ้าวกู ก็กลัวคน
มึงลิ้นพันละอันนี้เรื่องลิ้นพันละอีสัตว์กูบอกเลยว่าคลิปนี้จบเลิก
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เลยเดินเลยร้านละ
เห็นปะล่ะมึงโลกอะ
ถือดิเมื่อยเนี่ยถือดิ ตอนนี้กำลังตามหากิ่งมาล่า
ต้องเปลี่ยนเรื่องแค่นี้นะทุกคน Good morning ค่ะทุกคนณตอนนี้นะคะก็ เป็นเวลาประมาณเที่ยงซึ่งเสียงเนี้ยโอ้โหน่ากลัวมากเลยคือรู้เลยว่าเมื่อวานกรีดแค่ไหนตีกันด้วยนะคะ <laughs> เลยไม่ได้อัดต่อเอาเป็นว่าตอนนี้ดีกันแล้วแล้วก็ทุกคนคะลืมบอกว่าแก้มจองโรงแรมถึงวันที่18ซึ่งแก้มกับ19จำผิดต้องเก็บของย้ายห้องเด้อโอ้ยตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปวัดที่เกียวโตเพราะว่าวันที่เราไปเกียวโตวันนั้นเราเก็บไม่หมด หิวมากตอนนี้นี่นะคะเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวราเมงเจ้าดัง <laughs> ดังไหมไม่รู้รู้แต่คนเยอะ ตื่นหรือยังเนี่ย ตื่นยัง
เราจะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยววัดเสาส้ม
<laughs>
ถ้ามาตามทริปเราเนี่ยก็คือ
ต้องมาสองรอบ
ได้ วันละสถานที่
ส่วนใหญ่จะใช้เวลากับการหลงซะมากกว่า
ไม่ได้หลง ไม่ตื่นเฉย
ตื่น
แล้วก็รอแก้มแต่งหน้าอีก2 ชั่วโมง
อีสัตว์ไม่ถึงเร็วกว่านี้
ประมาณบ่าย 2ก็จะเสียเวลานั่งรถอีกชั่วโมงหนึ่งบ่าย 3ก็ไปถึงวัดประมาณเนี้ยบ่าย 3แล้วก็จะ เดินเตะๆ 4-5 โมงก็กลับมากินข้าว
อืม
กินข้าวเสร็จ
อืม
แล้วมึงถ่ายที่อะไร
<laughs> โอ้โหเหมือนเลยอะเหมือนคนขายเลยอะ อันนี้นะคะก็คือไปใส่ผักมาไปใส่กิมจิมาให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้น อืม กิมจิ อร่อยมากไม่เหมือนกินที่บ้านและแล้วนะคะเราก็ถึงวัดแล้ว มากับน้องมินเนี่ยนค่ะเสียงแหบชิบหายละคนทำที่มองสีแหบ <laughs> สีแหบอุ้ยทุเรศอ่ะ เนี่ยอร่อยมากไม่รู้ที่ไทยมีขายเปล่า หรือจริงๆแล้วมันมีขายทั่วไปแต่กูเพิ่งมากินส่วนใหญ่คือเขาจะแต่งตัวกันมาเนาะ แนะนำว่าให้มาเร็วๆ เพราะว่าร้านคืนชุดจะให้คืนตอน6 โมงเราใช้เวลาการแต่งประมาณ30 นาทีเมื่อกี้ไปคุยกับร้านชุดมาเขาบอกไม่ทันก็เลย โอเค นี่คนเขากำลังกลับแล้วเรากำลังมาเจริญ เจริญทโยมนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบเนี้ยยาวทอดไปแบบยาวมากๆเขาก็จะเดินกันแบบไม่พักเลยค่ะเพราะว่าเดินเข้ามาด้วยกันก็ต้องออกพร้อมกันเขาแบบไปต่ออีกยาวไกลทางแบบเนี่ยบนเนี้ยคือเขาหมดเลย ซึ่งอยู่ที่เราอะจะไปต่อหรือว่า จะกลับ
ไปต่อ
อ่ะรู้เรื่องถ้าร้องไห้ลงมานะโดนตบนะคือจะบอกว่าทุกเสาอะมันมีภาษา ญี่ปุ่นหมดเลยอะ น่าจะมีความหมายอยู่แต่ว่าเรา
ให้มันเป็นภาษาไทยไง
ไม่สามารถ <laughs>
มันก็ต้องภาษาญี่ปุ่นด้วยดิ
ตรงนี้ก็คือสามารถเทปอิรูบินลงไปได้เลย น้ำก็จะน่าจะเย็นเฉียบอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
พอลงมาจากเขาเนี่ย
ลงมาจากเขา
คอแห้ง
คอแห้งก็ เอาดีๆดิเธอ ล้างมือซ้ายล้างมือขวา แบบนี้
อืม
หนึ่งล้างมือซ้าย
สองล้างมือขวา สามให้กินไปกินกับมือแล้วก็สี่ก็คือตั้งนี้
เพื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาเถอะทำเถอะอย่าถาม ล้างมือเพื่อความหนาวปะเนี่ย
อะไรนะ
หนาวเลยอะ
ไม่รู้นะไม่รู้จริงๆว่าแปลว่าอะไร
อันนี้ใครรู้บ้างคอมเมนต์ที
คือไม่ได้
บอกเจ้หน่อย
มากับทัวร์หรือว่าอะไรอ่านไม่ออกอะไม่ได้หาความรู้ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ขอเงินหน่อยค่ะ Come on baby เฮ้ยดูวิธีทำดิ
เครียดอะไร
<laughs> ตั้งใจไง โอเค
ก็อย่างนี้แหละต่อหน้าร้านเขา
ก็มาอยู่กันที่ร้านปิ้งย่างตอนดึกนะคะมื้อดึกๆก่อนนอน
พี่น้องมากินตำบักหุ่งเลย
ตบเข่าให้ตบเข่า
มาเริ่มพี่น้อง
ตบเข่าอย่างนี้ไง
อะไรเนี่ย
มานวดอันนี้นวดของจริงละ
อ้าวมันก็นวดของจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เปล่าอันนี้นวดคือแบบผู้ชายนวดคนแก่ถูกต้อง very good ทำไมใจหมดทำไม เดี๋ยวมึง <laughs> ขอรองเท้าเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมอุ๊ย เห็นหมดเลยอะเล็บไม่ได้ทำอะวันสุดท้ายนะคะเตรียมกลับบ้านลบบ้านไหม
คืออะไรลบบ้านไหม
ลบบ้านไหมแปลว่ากลับบ้านไหม ลบบ้านไหม
หลงอีโรเตน
<laughs> พองๆหน่อยเพราะว่าของเยอะมากแล้วก็เสียงของอีฉันก็ยังไม่หายดีโอ้ยไม่น่ากรีดแรงเลยอะพี่บอกว่ารอบหน้าไม่ต้องเล่นแล้ว ไม่เอาจะเล่นเดี๋ยวเราจะไปดองกี้กันก่อนแล้วก็ฝนตกนะข้างหน้าตอนนี้ต้องกางร่ม เก่งมากให้กูถือเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สนามบินเคนไซถูกปะวะ KIX อะไม่รู้อ่านว่าอะไรก็เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเตรียมขึ้นเครื่องซึ่งเราจะใส่ให้น้อยชิ้นมากที่สุดเพราะว่าอากาศข้างบนไม่ได้หนาวเหมือนตอนนี้แล้วนึกออกปะ เนี่ยนางเปลี่ยนเรียบร้อยละ โอเค ต่อไปตาเขานี่คือแวะซื้อขนมนะคะไปฝากเพื่อนๆน้องๆที่ทำงานแต่ว่าวิดีโอนี้ออกไปเพื่อนๆก็คงกินหมดแล้วแหละ ทุกคนอันเนี้ยอันล่างสุดอะจำกล่องไปเลยอร่อยมากครั้งหนึ่งอะเคยมาแล้วแต่ก็มากับแบรนด์นะคะซึ่งอันนั้นไม่เคยได้เที่ยวเลยรอบเนี้ยมาผจญภัยจริงๆไปเที่ยวจริงๆแบบจริงๆครั้งแรกในชีวิตเลยในญี่ปุ่นที่เคยมาถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ของแก้มด้วยนะคะอันนี้คือแอบพูดเบาๆอยากให้ไปที่ไหนอีกยังไงก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ จะพยายามทำงานหนักๆหาเงินเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวให้ทุกคนได้ดูกันโอเค you know อ๋อแล้วก็เสื้อผ้านะคะคือหลักๆเนี่ยจะมีอยู่2ร้านที่แก้มช้อปปิ้งซื้อนะจากที่ไทยมาก็จะมี ขอบคุณคนที่ดูกันมาตั้ง1-2 EP หรือถ้าใครมาดู EP นี้ก็จะบอกว่ามี EP แรกด้วยนะอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ EP แรกก่อนหน้านี้วันนี้ต้องลาแล้วทุกคนขอบคุณนะคะที่ดูบาย กลับมาบ้านตำตัวกับพี่น้อง
ผิวขาว
เนื้อย่างตับย่างคอหมูย่างตำซั่วตำปูลาบหมูเฟกมานานแล้วบอกตรงๆนี่
ปลาร้าเข้าสู่กระแสเลือด
แล้วนี่ไปสักที่ไหนมา <laughs> ทั้งนึง